สวัสดีครับเพื่อนๆเราเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยยังอยู่กันที่ซีรีส์ของเตาแก๊สนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เตาแก๊สลักษณะแบบนี้นะ แต่ว่ากลัวนะกลัวว่ากระป๋องแก๊สแบบนี้มันจะ <laughs> ระเบิดอะไรหรือเปล่านะวันนี้นะ Loogplarn Channel มี อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะมาแนะนำเพื่อนๆก็คือ สายต่อแบบนี้นะครับ เป็นของ campingmoon นะรุ่น Z37 นะครับผม นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้สายแบบนี้มันจะช่วยให้เพื่อนๆคลายความกังวลได้อย่างไรนะครับ สำหรับสายต่อเตาแก๊สของ campingmoon รุ่น Z37 ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นะ ก็จะมี2หัวเนาะหัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะเพื่อที่จะต่อกับ เตาแก๊สของเรานะครับผมแล้วก็อีกหัวหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็เอาไว้ต่อกับแก๊สกระป๋องเนาะแล้วก็จะมีขาตั้งนะเวลาต่อกับเตาแก๊สเนี่ยมันจะตั้งแบบนี้นะ แล้วก็มีวาล์วนะวาล์วปิดเปิดแก๊สนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สายก็ประมาณ ฟุตหนึ่งนะประมาณฟุตหนึ่ง นะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการใช้งานตัวนี้นะเราใช้ยังไงนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราก็ต้องปิดตัวนี้ก่อนนะปิดวาล์วตรงนี้ให้สนิทก่อนนะฮะแล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปกับตัวแก๊สกระป๋องนะให้ตรงกันกระเดื่องนี้ให้ตรงกันนะฮะแล้วก็หมุน แค่นี้เองนะฮะใช้ได้ละทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาหัวด้านเนี้ย ไปใส่กับเตาแก๊สอิวาตานิของเรานะครับ วิธีการใส่ก็คือเราก็จะเอาด้านนี้นะฮะเสียบเข้าไป ตรงๆกับตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ดันเข้าไปนะครับผมดันเข้าไป แบบนี้แค่นี้เองนะครับผมแค่นี้เองนะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเปิดแก๊สนะครับ ถังแก๊สมันก็จะตั้งลักษณะแบบนี้นะ นี่ฮะ ถังแก๊สมันก็จะตั้งลักษณะแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเตาแก๊สกับถังแก๊สเนี่ยก็จะอยู่ห่างกันแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการเปิดก็คือเดี๋ยวเราจะไปเปิดข้างหน้านะโอเคลองเปิดดูนะ ติดละเห็นปะเพื่อนๆทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะคลายความกังวลไปได้แล้วว่าเฮ้ยเวลาเราเอา ถังแก๊สเนี่ยมาไว้ตรงนี้มันอาจจะร้อนไปหรือเปล่านู่นนี่นั่นจริงๆมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่แต่ว่าเพื่อความสบายใจเพื่อนๆก็สามารถที่จะหา สายต่อแบบนี้นะครับนะได้เอามาใช้ได้นะครับ นะ วิธีการปิดก็คือปิด แบบนี้เสร็จแล้วก็มาปิดวาล์วตรงนี้นะครับ ก็ดึงนะดึงออกเลยนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้งานง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะสำหรับเตาแก๊สที่เป็นการล็อก กระป๋องแก๊สแบบ เป็นแม่เหล็กนะครับผม สายตรงนี้นะมันจะไม่สามารถใช้ได้กับเตาที่เป็น ตัวล็อกที่ล็อกกระเดื่องจากด้านหน้านะครับ ใช้ไม่ได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆมีเตาแบบนั้น อย่าซื้อรุ่นนี้มาใช้นะครับ สายแบบนี้นะครับมันก็จะเหมาะสำหรับ คนที่แบบใช้เตาแก๊สนานๆแล้วคิดว่า กระป๋องมันจะมีปัญหามันจะร้อนจัดไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบเราต้มเราแกงอะไรนานๆหรือว่าเราย่างหมูกระทะระยะเวลานานๆเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเงี้ยสายแบบนี้ก็จะช่วยให้เราคลายความกังวลไปได้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวกระป๋องแก๊สลักษณะแบบนี้นะมันก็ไม่ได้มี ก็เรียกอะไรไม่ได้มีความอันตรายอะไรเพราะว่ามันเป็นแก๊สแรงดันต่ำเนาะ นะวันนี้เนี่ย Loogplarn Channel ก็เอามาให้กันดูแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับสาย campingmoon Z37 นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ Loogplarn Channel ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย